แต่ว่าหมดทุ่มมาขาดไปหลายวันแล้ว
ยี่สิบบาทเหมือนเดิมแหละไม่มีขึ้น ยึดไปเลยราคานี้ยี่สิบบาท
เรื่องของราคาตอนนี้ยังไงฮะ
ตอนนี้ก็ขายยี่สิบบาทตลอดนะพี่ เพราะช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีตังค์ก็ขายยี่สิบบาทตลอด
อ่า อืม
บางร้านก็เริ่มต้นที่สี่สิบไข่ดาวตอนนี้ก็ฟองละสิบบาท ไข่เจียวสิบบาท
อ่า
แต่ที่ร้านก็ยังขายไข่กะเพราไข่ดาวยี่สิบห้าบาท
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นกะเพราไข่เจียวแล้วก็ยี่สิบห้าบาท แต่ถ้าปกติพื้นๆคือยี่สิบบาทหมดทุกอย่างเหมือนเดิม
ต้นต้นทุนเราสูงขึ้นไหมฮะ
สูงขึ้นค่ะ แต่ว่าก็โอเคนะเพราะลูกค้าก็เพิ่มขึ้น เราก็ได้กำไรเพิ่มขึ้น
อืม
วันนึงก็มีค่าแรงลูกน้องวันละหกร้อยสองคน
ครับปกติไม่ได้จ้างใช่ไหม
ไม่ได้จ้างแล้วตอนนี้จ้างเพราะลูกค้าเยอะมากไงก็ดูแลไม่ทันก็ต้องจ้าง
อืม คิดว่าราคาแบบนี้เราจะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้น อยู่ได้ขายข้าววันละถังกว่า ก็อยู่ได้พี่
อ่า ถ้าเปิดแต่กี่โมงฮะ
ก็เปิด ตีสี่ตีห้าก็เปิดแล้วก็ปิดประมาณสี่โมงเย็น
อ่า ไม่มีวันหยุดเหรอฮะ
ไม่มีวันหยุดค่ะเพราะช่วงเทศกาลก็หยุดไม่ได้ลูกค้าเดินทางไกล
นี่
ก็จะแวะมาทานที่นี่
อืม ครับ
ตอนนี้ก็ลูกค้าเพิ่มมาพี่เพราะว่าของมันขึ้นทุกอย่างทุกร้านขึ้นหมด
หลายคนก็แปลกใจไหมครับว่ายังขายราคานี้ได้
มี ใช่แล้วก็ก็คือคนก็แปลกใจว่าทำไมขายได้ คือมันต้องตอบโจทย์ให้ได้ไหมคะว่า ทำยังไงให้ลูกค้ากินอิ่ม แล้วเราไม่ขาดทุนแล้วเราอยู่ได้ถ้าเราตอบโจทย์ได้ก็โอเคอยู่ได้
อืม อืม
นะแล้วก็ขายตลอดขายราคา คือกินเท่าเดิมทุกอย่างคุณภาพเท่าเดิม ช่วงนี้บางทีหมูอะไรแพงแล้วก็ค่าเยอะหน่อยก็ได้ ก็กลับน้อยหน่อยก็โอเคอิ่มทุกคนก็ยี่สิบบาท น้ำเนื้ออะไรก็ฟรีทุกอย่างไม่มีเพิ่มเหมือนเดิม
นอกจากลูกค้าที่กุยบุรีแล้วยังมีลูกค้าต่างจังหวัดที่เขาเขารู้เขาก็มาใช่ไหม
โอ้พี่เยอะมากที่มันมี จี พี เอส มากัน
อืม
ส่วนมากจะมาเป็นตู้พี่ช่วงเทศกาลจะมาเป็นตู้
อืม
ตู้หนึ่งใช้จ่ายสามร้อยบาทพี่กินสิบกว่าคนสามร้อยบาท
อืม
ก็โอเคมีมีเยอะมากลูกค้าตู้จะมาทานบางทีคนขับรถก็พามาอะไรมา แต่มีลูกค้าที่อื่นอ่ะก็ดูใน Google จี พี เอส อะไรพวกนี้เขามีทุกอย่างแล้วเขาก็แวะเข้ามาทานดูว่ามีจริงไหมยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ โอเคถูกใจทุกคนมาแล้วไม่ผิดหวังดีใจ
ยืนยันยืนยันว่ายังไงก็ไม่ขึ้นราคา
ไม่ขึ้นงานยืนยัน
อ๋อ
อีกอีกหลายปีข้างหน้าก็จะยืนยันแบบนี้ว่าไม่ขึ้น ค่ะแล้วก็ช่วยประชาชนช่วยเด็กนักเรียนอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็ไม่ได้หวังกำไรมากมายคือช่วยกันขายช่วยกันกินไปวันๆนึงอะไม่มีแล้วหนูไม่มีภาระอะไรอะ
นี่เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
ปีนี้ปีที่ยี่สิบหก ค่ะยี่สิบหกปีแล้วราคานี้ตลอดไม่มีขึ้นไม่มีลงเด็กน้อยก็ยังสิบบาทอยู่
อืม
พระอะไรก็ฟรีคนแก่มากๆก็ฟรี ทำบุญมั่งอะไรมั่ง ก็อยู่ได้พี่ไม่ไม่เดือดร้อนอะไรข้าววันละถังกว่าขายประมาณสี่โมงก็หมดบางวันก็ไม่พอนะก็เพิ่มได้ ก็ดูแลลูกค้าทุกทุกวันอ่ะไม่มีวันหยุด ก็ยังโอเคราคาเดิมกำไรดีเหมือนเดิม <laughs> ไม่ขาดทุน เพราะเราต้องซื้อของเงินสดทุกวันเราไม่ได้ซื้อเงินติดใคร ก็ยัง อันนี้ ช่วยอ่ะช่วย ช่วยชาวไร่ชาวสวน หนูมีเส้นเล็กน้ำแล้วก็กะเพราขาหมูถุง เส้นเล็กน้ำ ไอ้หนูคะน้าหมูกรอบนี่ใส่จานจานนึงใช่ไหม แล้วนี่ใส่ แล้วก็อะไรอีก